สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้จะพามาชม การใส่ ยาง ดึงยางใหญ่ยางอ้วนนะครับ ที่ล้อมันกว้าง เก้า นิ้วครึ่ง สิบ นิ้วครึ่ง และยางมันเล็กกว่าตัวล้อนะครับ หรือยางมันเกิดการ วางมาแบบ หน้ายางมันแคบนะ ทางนี้ก็พามา ครับในส่วนของการใส่ยางแบบ เรียกว่า มีคนแต่ไม่มีตัวถ่างยางนะ ถ้าไม่มีถ่างยางหรือว่าปืนบาซูก้าที่มัน แรงนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ดูนะครับ โดยการใช้ยางในนะครับ ยางในนะครับ ตัวนี้สักเบอร์สิบสาม สิบสี่นะครับ ใส่เข้าไปด้านหลัง ล้อแม็กนะครับ เพื่อที่เรา จะขึ้นหน้ายางด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำการเติมลม ให้ได้ขนาดที่กลางๆพอดีพอดีไม่ต้องแข็งนะครับ อ่า นี่คือด้านหน้า นี่ส่วนด้านหน้าของล้อแม็กจะเป็นแบบนี้ เราต้องการขึ้นยางให้ตรงเนี้ย มันดันมาด้านหน้านะครับ พี่กดให้ไหม ฝั่งหนึ่งก็กดนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ดันด้านหลัง นี่นะครับ เติมลมแล้วก็ปล่อยลมด้านที่เป็นล้อเออเป็นยางขอบสิบสี่ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ รวมถึงข้างหน้าก็กดไปด้วยนะครับ ยังกดด้านหน้าไม่เข้าบอสตอนนี้ กดไปด้วยข้างหลังก็คลายไปด้วยนะครับ เพื่อให้ด้านหน้าขึ้นขอบนะครับ ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่ขึ้นขอบก็ ค่อยทำคัดนี่ขอบมาแล้วนะครับ อ่าด้านหน้าขึ้นหมดแล้ว ปล่อย เออที่ขันสอนหน่อยฝนตกเหรอ แล้วก็ขันลมออกให้หมด โอเค ก็เดี๋ยวจะทำการขึ้นลมด้านหลังขอบหลังนะครับ ตอนนี้ ใช้ลูกยางด้านหลังรอง ให้ล้อมันลอยอยู่เหนือพื้นนะ นี่นะครับ แล้วก็ เราจะจะเติมลมโดยไม่ใช้ปืนนะครับ เพราะเราขึ้นหน้ายางไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราก็ใช้น้ำหนัก สองคนสามคนนะครับ ดัน ขอบยางลงไป เนี่ยดัน มาไหม บอสใช้สองเข่าเลย เข่าสองอันบอส มายัง
มาแล้วพี่
มาแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้ปืนลม ไม่ต้องใช้ปืนบาซูก้านะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้แค่ น้ำหนักที่มีนะครับ สักสองสามคนสองคนก็ได้นะ เคยอยู่ เอาลมออกดิ มันขึ้นแล้วมั้ง ขึ้นยัง
ยังไม่ดีนะพี่
ถ้า ก็แค่นี้ก็จบขั้นตอนในการใส่ ล้อที่มันกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ ต้องมียางสำรองคือยางขอบสิบสี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แค่นี้ก็จบวิธี ในการเติมลม ที่มันหน้ากว้างนะครับ สิบนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย แล้วยางมันเล็กเงี้ย ใช้วิธีนี้นะครับ มันจะช่วยได้ มากๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ปืนบาซูก้านะครับ โอเค ประมาณนี้เนี่ย ถ้ามีบาซูก้าเมื่อกี้นะ ก็ใช้วิธีการ ยิงขึ้นด้านหลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนขึ้นไปยันนะ เพราะบาซูก้าบางตัวมันก็แรงไม่พอนะครับ มันเก็บปอนได้ไม่เยอะก็ใช้วิธีการ ยิงปืนข้างหลังได้เลยนะครับ แต่เราต้องขึ้นบ่าด้านหน้าก่อนนะ ยังไงบ่าด้านหน้าต้องขึ้นให้ได้ก่อนนะครับ พอขึ้นได้เสร็จแล้วก็เอายางด้านหลังเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีแบบผมเมื่อกี้ก็ได้นะ หรือ จะใช้วิธียิงปืนได้เลยนะครับ ด้านหลัง โอเค คลิปนี้ เป็นคลิปที่ หาดูได้ยากมากนะ วิธีนี้โคตรยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ